ส่งถุงอาหารมาให้แหม่มเขาบอกว่าอ๋อเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะขึ้นไปมอบตัวแล้วพี่ก็จะเอาถุงอาหารขึ้นไปให้ด้วยถุงอาหารลังเท่านี้ค่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาซื้อแล้วแต่เขาเอาไปบ้านที่ขอนแก่นด้วย
อืม อืม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถามนิดนึงว่าเป็นเวลานานไหมครับคือที่เขาโกหกคุณแบบนี้แล้วคุณเริ่มสังเกตเริ่มรู้สึก
แหม่มไม่รู้เลยค่ะว่าเขาโกหกแหม่ม
คือหลังๆคือมันมันมันพูดมาทีเดียว
มันพูดมาทีเดียวแล้วก็มันก็ย้อนกลับไปเรื่องเก่าๆหลายๆเรื่องเลย
ถ้าเป็นคุณ
ครับ
แล้วคุณมีคนที่ร่วมงาน
แป๊บนึงครับ
ครับ
<coughs> อ่าต่อครับ
อ่าเกิดอะไรขึ้นครับ
เจ็บคอ
โอเคถ้าเป็นคุณเนี่ยแล้วคุณเจอคนแบบนี้เข้ามาในชีวิตเนี่ยคุณจะทนนะคุณจะให้โอกาสไหมอย่างนี้ดีกว่า
ผมไม่ให้ผมจะจ้างพม่าเลยเพราะเราคุยกันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไง
เออ
<laughs> คือมีปัญหาก็ก็คือไล่ออก
เออ
เป็นแนวนี้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า ผมเนี่ยที่ไม่อยากจ้างแม่บ้านเพราะว่าคือค่าไฟที่บ้านผมก็ยังไม่ได้จ่ายเลย
เออ
แล้วผมอยู่บ้านเช่าเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องจ้างถ้าจะจ้างนะถ้าเป็นวิธีผมนะ ครั้งหนึ่งบ้านรกปุ๊บก็จ้างมาครั้งเดียวแล้วเราก็เฝ้าดูเลย
ให้เขาทำความสะอาดไปแล้วก็จบ
ใช่แล้วคุยราคาเลยว่าเท่าไหร่ผมไม่ใช่พอทำปุ๊บอ่าน้องสองพันอ้าวแล้วเขาเห็นดาราด้วยเราไม่จ่ายอายอีกแกแฟนฉัน
อ่าอ่า
เราต้องจ่ายต้องคุยราคาเลย
แต่ นี่เขาต้องดูแลคุณพ่อด้วยไงใช่ไหมอย่างบี้สมมติอย่างบี้แล้วกันสมมุติว่าคุณจะต้องนะจ้างคนมาดูแลบ้านคุณอาจจะพ่อแม่คุณก็ได้แล้วแต่
ครับ
แต่ว่าคุณเริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาเอ๊ะมันมามาไม้ไหนเนี่ยคือเริ่มแปลกๆเนี่ยนะคุณจะยอมให้โอกาสไหม
เอ่อ ถ้าคดีแบบพี่แหม่มเนี่ยผมไม่ให้โอกาส
เออ
คือเขาอย่างอ่ะอย่างเช่นอากงผมนี่ก็มีคนดูแลเหมือนกัน
ครับ
และที่อยู่ไต้หวันนี่ก็คือคนที่ฟิลิปปินส์ดูแล
ครับ
และซึ่งเขาดูแลเนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องมีครอบครัวอยู่กับอยู่กับเขาต้องมีคนเห็น
ใช่
ครับ
มันต้องมีคนเห็นจริงๆเพราะว่า สมัยนี้มันเยอะมาก
ปล่อยไว้สองคนไม่ได้เนาะ
ด้วยหลายๆอย่างคือแบบเขาทำได้ทุกอย่างอะ
ครับ
อันตรายมาก
ต่อจากนี้ไปจะทำไงต่อคุณแหม่มคุณตัดสินใจได้ยังมีการแก้ไขยังไงบ้างกับคุณพ่อเองหรือว่าแม่บ้านเอง
ค่ะ ในส่วนของคุณพ่อก็มีคนใหม่มาดูแลแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของแม่บ้านคนนี้หม่ำก็ให้ตำรวจจัดการแล้วค่ะเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของหม่ำแล้วตำรวจเขาก็จะเป็นคนจัดการคดีต่างๆให้หม่ำ
ครับ อืม
หม่ำก็ให้เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำไปแต่ว่าเรื่องของคุณพ่อที่เขาทำกับคุณพ่อแบบนี้มันมันแจ้งความหรือมันเรียกร้องอะไรจากเขาไม่ได้อะค่ะก็ให้เขาชดใช้ในสิ่งที่เขาทำ
ครับ ครับ
ในเรื่องของทรัพย์สินอะไรซึ่งบอกตรงว่าหม่ำก็คิดว่าหม่ำคงไม่ยอมความเพราะว่าหม่ำไม่ได้อยากได้เงินคืน
ครับ เช้านี้เรื่องราวก็ผ่านไปแล้วหลายวันกับกับคดีนี้นะฮะแต่ว่าก็ยังไม่ลงเอยนะยังไม่จบลงว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องติดตามกันไปเรื่อยๆแต่มั่นใจว่าคุณแหม่มเองก็คงจะได้รับบทเรียนมากมายนะครับจากกรณีนี้ ส่วนเราเองก็อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมนะครับว่าไม่ว่าคุณจะจ้างใครก็ตามเนี่ยวูดดี้อยากจะบอกเองเลยเพราะว่าเจอมาเยอะมาก
ครับ
ก่อนจะจ้างใครเนี่ยเช็คประวัตินะครับบางทีเนี่ยหน้าตานิสัยของเขามันจะชวนให้เรารู้สึกว่าโอ้ทุกอย่างมันโอเค
ครับ
แต่ประวัติเนี่ยคุณมีสิทธิ์ที่ต้องเช็คถ้าเขาจะต้องเป็นลูกน้องคุณหรือว่าเขาจะต้องร่วมงานกับคุณอันนี้คุณสามารถเช็คได้และควรเช็คจริงๆดีกว่าที่จะมาเสียใจภายหลังนะครับเอาละพักกันแป๊บนึงครับแปดโมงเช้าสิบสองนาทีช่วงหน้าพบกับ Taxi First Class นะครับ
ครับผม
นะฮะโอ้โห
แต่งตัวหล่อมากครับผม
เต็มยศเลยล่ะนะ
เนคไทหมวกโอ้โหครบเลย
เอาละครับเมื่อวานนี้ขึ้นหน้าหนึ่งแล้วนะฮะเราไปเช็คราคามาครับคุณผู้ชมว่าคนคนนี้เนี่ยคิดแพงหรือเปล่าปรากฏว่าราคาเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท
ก็ปกติ
เขา ปกติไม่แพงนะจะรอเงียบขนาดไหนถ้าใครอยากใช้บริการช่วงหน้าห้ามพลาดครับ